ทฤษฎีสัมพัทธภาพของนักวิทยาศาสตร์ชื่อก้องโลกอย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่และน่าเกรงขาม เพราะไม่เพียงแต่สะท้อนถึงภูมิปัญญาที่เหนือมนุษย์ แต่ยังสะท้อนถึงความละเอียดอ่อนในการคำนวณทางคณิตศาสตร์ หลักการคำนวณของเขาสามารถนำไปพิสูจน์กฎทางฟิสิกส์อื่นๆได้อย่างสอดคล้อง ทฤษฎีของไอน์สไตน์ครอบคลุมทฤษฎีอื่นๆที่นักวิทยาศาสตร์หลายคนก่อนหน้าเขาได้เคยคิดขึ้นมาสั่งสมกันนับพันปี มนุษย์บนโลกเป็นหนี้บุญคุณของนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะทั้งสองคนนั่นก็คือเซอร์ไอแซคนิวตันและอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เพราะหากไม่มีนักวิทยาศาสตร์ทั้งสองคนนี้ทิศทางการพัฒนาของโลกจะเปลี่ยนไปอย่างมหาศาล หากไม่มีกฎของนิวตันในโลกนี้อาจไม่มีตึกระฟ้าสูงๆ สะพานแขวน ไม่มีดาวเทียม ไม่มีเครื่องบิน ไปจนถึงไม่มีเครื่องจักรกลระดับอุตสาหกรรม หรือแม้แต่เครื่องเล่นเกือบทุกชนิดในสวนสนุก เพราะทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่มีพื้นฐานพัฒนามาจากกฎของนิวตันทั้งสิ้น กฎของนิวตันนั้นก่อให้เกิดคลื่นลูกที่ 2 เนื่องจากมีการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นบนโลก วิศวกรนำกฎของนิวตันไปสร้างเครื่องจักรกลมากมาย มีการสร้างเรือพลังงานไอน้ำลำใหญ่ สะพานขึงทั่วยุโรป พัฒนาระบบขนส่งทางรถไฟ โรงงานอุตสาหกรรมเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ด แต่ในอีกด้านก็มีมนุษย์กลุ่มหนึ่งที่นำกฎของนิวตันไปสร้างอาวุธทำลายล้างสูง หลังจากนิวตันเสียชีวิตไปประมาณ 200 ปี สงครามโลกครั้งที่ 1 ก็อุบัติขึ้น ผู้คนกว่า 9 ล้านคนเสียชีวิตด้วยสิ่งประดิษฐ์มหัศจรรย์ตามกฎของนิวตันนั่นก็คืออาวุธปืนกล แต่โชคยังดีที่รถถัง จรวด เครื่องบินยังพัฒนาไปได้ไม่มากในขณะนั้น แต่เมื่อขณะที่สงครามโลกครั้งที่ 1 ประทุขึ้นนั้น ในตอนนั้นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์มีอายุได้ 35 ปี และได้คิดค้นทฤษฎีสัมพัทธภาพ รวมไปถึงทฤษฎีสำคัญอื่นๆ ที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกมากมายสำเร็จเรียบร้อยแล้ว หากกฎของนิวตันก่อให้เกิดคลื่นลูกที่ 2 ที่เปลี่ยนแปลงโลกถึงขนาดปฏิวัติอุตสาหกรรมและเกิดสงครามโลกครั้งที่ 1 ทฤษฎีของไอน์สไตน์ก็ได้ก่อให้เกิดคลื่นลูกที่ 3 เกิดการปฏิวัติเทคโนโลยีและมีการพัฒนาด้านคอมพิวเตอร์ การสื่อสารและโทรคมนาคมอย่างมหาศาล ระบบดาวเทียม เครื่องเล่น DVD ระบบ GPS ไมโครเวฟ แสงเลเซอร์ จอภาพโทรทัศน์ เครื่องถ่ายเอกสาร โทรศัพท์มือถือ หรือแม้แต่ใครที่สายตาสั้นแล้วไปทำเลสิกก็ต้องนึกขอบคุณไอน์สไตน์ด้วยเช่นกัน เพราะทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแล้วแต่พัฒนามาจากพื้นฐานทางทฤษฎีของไอน์สไตน์ทั้งสิ้น และเช่นกันเหรียญย่อมมี2ด้านเสมอ เพราะยังมีมนุษย์อีกจำพวกที่นำทฤษฎีของไอน์สไตน์ไปพัฒนาจนสร้างอาวุธทำลายล้างสูงอย่างระเบิดปรมาณูได้สำเร็จ และนำไปทิ้งที่ฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่นในช่วงท้ายของสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นที่แรก โลกต้องตะลึงในอานุภาพของมันด้วยมวลของมวลสาร นักวิทยาศาสตร์กับพระพุทธศาสนา แม้ว่าไอน์สไตน์จะไม่ได้นับถือพุทธศาสนา แต่การค้นพบสัจธรรมบางอย่างของจักรวาลผ่านจินตนาการและทฤษฎีทางฟิสิกส์ของเขาก็ทำให้เขาเข้าใกล้และเข้าถึงความจริงบางด้านของธรรมชาติ ซึ่งพระพุทธองค์ทรงค้นพบและประกาศเผยแพร่มาก่อนหน้านับพันปี จนในภายหลังไอน์สไตน์ได้ศึกษาเรื่องราวของพุทธศาสนาจากเพื่อนนักเขียนคนหนึ่งทำให้ไอน์สไตน์ถึงกับประหลาดใจที่การค้นพบของเขาเป็นเพียงส่วนน้อยนิดของพุทธศาสนา ศาสนาแห่งจักรวาล ความจริงของจักรวาลมีเพียงความจริงเดียว มีระบบระเบียบและความสมบูรณ์อยู่ในตัวเอง ซึ่งนักวิทยาศาสตร์พยายามศึกษาค้นหา โดยใช้หลักทางตรรกะและเหตุผล พิสูจน์ออกมาเป็นตัวเลขและทฤษฎีทางฟิสิกส์ ในขณะที่พระพุทธองค์ใช้ปัญญาญาณในการค้นคว้าความจริงแท้แห่งจักรวาล ในเมื่อต่างฝ่ายต่างต้องการหาความจริงแท้อันเดียวกัน แต่วิถีต่างกัน ในที่สุดเมื่อเข้าใกล้ความจริงแท้ และพบว่าการค้นพบของทั้งสองวิถีมีความสอดคล้องกันอย่างมหัศจรรย์ หลังจากนั้นนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลกได้หันมาศึกษาพุทธศาสนากันอย่างจริงจังและลึกซึ้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักวิทยาศาสตร์สายควอนตัม เนื่องจากเพราะพวกเขาตระหนักว่าการค้นพบสัจธรรมความจริงของพระพุทธศาสนาคือจุดมุ่งหมายเดียวกันกับการค้นหาความจริงแท้ของจักรวาลในทางฟิสิกส์ แล้วนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกเขานับถือศาสนาอะไรกัน อย่างไรก็ตามหากใครถามไอน์สไตน์ว่าตัวเขานั้นนับถือศาสนาอะไร เขาก็จะตอบว่าตัวเขานั้นไม่ได้นับถือศาสนาใดๆ แต่หากถามต่อไปว่าแล้วเขาชมชอบศาสนาไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า เขาจะตอบอย่างไม่ลังเลเลยว่า ศาสนาพุทธ ไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้ว่าความรู้สึกทางพุทธศาสนาเป็นแรงจูงใจที่แข็งแกร่งที่สุดและประเสริฐที่สุดสำหรับการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ หลังจากคิดค้นทฤษฎีสัมพัทธภาพได้สำเร็จไอน์สไตน์ออกมาให้ความเห็นว่าภารกิจอันสำคัญยิ่งของนักฟิสิกส์ก็คือการแสวงหากฎหรือทฤษฎีที่ตรงกับความเป็นจริงแห่งสากลมากยิ่งขึ้น มันไม่มีวิธีการคำนวณหรือตรรกศาสตร์ใดๆที่จะนำไปสู่กฎหรือทฤษฎีสากลเช่นที่ว่านี้ได้ นอกเสียจากการหยั่งรู้ของจิตเท่านั้น ซึ่งมีพื้นฐานคล้ายๆกับพุทธิปัญญาญาณ นักวิทยาศาสตร์ผู้ไม่เกรงกลัวต่อความตาย ไอน์สไตน์เป็นคนที่ไม่กลัวความตาย เขาเคยเขียนเอาไว้ว่าการกลัวความตายคือความกลัวที่ไม่มีเหตุผลที่สุดในบรรดาความกลัวทั้งปวง แม้แต่ในเวลาที่เขาป่วย เขาเองนั้นไม่ต้องการพบหมอเลยด้วยซ้ำ และได้เขียนพินัยกรรมเตรียมตัวตายไว้ก่อนเสียชีวิตถึง 5 ปี ในวันที่ไอน์สไตน์เสียชีวิต นางพยาบาลที่เฝ้าไข้อยู่เล่าว่าเขามีสติที่ดีมาก และได้พยายามพูดอะไรออกมา 2-3 คำ แต่เป็นภาษาเยอรมัน ซึ่งพยาบาลฟังไม่ออก แล้วจากนั้นเขาก็จากไปอย่างสงบ พร้อมทิ้งเศษกระดาษแผ่นหนึ่งที่เต็มไปด้วยการคำนวณเรื่องสนามเอกภาพ การรวมแรงต่างๆในจักรวาลเอาไว้ข้างๆเตียง อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เสียชีวิตเมื่อปีคริสต์ศักราช 1955 สิริรวมอายุได้ 76 ปี พร้อมทั้งทิ้งงานที่คั่งค้างเอาไว้อยู่ก็คือ การคิดค้นทฤษฎีที่จะรวมแรงพื้นฐานในธรรมชาติที่มีอยู่ 4 ชนิดเอาไว้ในกฎเดียวกันนั่นคือ 1. แรงโน้มถ่วง 2. แสงหรือแรงแม่เหล็กไฟฟ้า 3. แรงนิวเคลียร์ชนิดอ่อน และ 4. แรงนิวเคลียร์ชนิดเข้ม ซึ่งหากนำมารวมได้จริง ความลับของจักรวาลจะถูกเปิดเผยมากกว่าทฤษฎีสัมพัทธภาพหลายเท่า จนการเหาะเหินเดินอากาศของมนุษย์อาจจะกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปเลย ทฤษฎีนี้จะสามารถอธิบายอนุภาคพื้นฐานทุกชนิดในจักรวาล รวมไปถึงอธิบายได้ถึงปฏิสัมพันธ์ทางกายภาพและแรงทุกระบบในจักรวาลได้ทั้งหมด คำตอบของความต้องการทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ถึงแม้อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้จากโลกนี้ไปแล้ว โดยที่เขายังไม่สามารถค้นพบคำตอบตามที่เขากำลังต้องการก็ตาม แต่ไอน์สไตน์ได้ทิ้งคำพูดที่เป็นปริศนาที่สำคัญมากให้กับมนุษยชาติในช่วงวาระสุดท้ายแห่งชีวิตของเขา อัลเบิร์ตได้เริ่มสงสัยแล้วว่าพระพุทธศาสนาอาจจะกลายเป็นศาสนาที่ให้คำตอบต่อคำถามที่เขากำลังพยายามค้นหา ในช่วง1 ปีก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนั้น มหาวิทยาลัยปรินสตันได้ตีพิมพ์งานเขียนชิ้นหนึ่งของเขาชื่อเรื่อง The Human Side ซึ่งนักฟิสิกส์ผู้ได้รับรางวัลโนเบลผู้นี้ได้กล่าวทิ้งท้ายให้เป็นปริศนาแห่งโลกอนาคตว่า ศาสนาในอนาคตจะต้องเป็นศาสนาสากล ศาสนานั้นควรอยู่เหนือพระเจ้าที่มีตัวตน และควรจะละเว้นคำสอนแบบสำเร็จรูปที่บังคับให้เชื่อตามเพียงอย่างเดียว และแบบเทววิทยาที่พึ่งพาเทพและเทวดาเป็นหลัก ศาสนานั้นเมื่อครอบคลุมทั้งธรรมชาติและจิตใจ จึงควรมีรากฐานอยู่บนสามัญสำนึกทางศาสนาที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ต่อสิ่งทั้งปวง นั่นก็คือทั้งธรรมชาติและจิตใจอย่างเป็นหน่วยรวมที่มีความหมาย พระพุทธศาสนาตอบข้อกำหนดนี้ได้ และหากจะมีศาสนาใดที่รับมือได้กับความต้องการทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ในปัจจุบัน ศาสนานั้นก็ควรเป็นพระพุทธศาสนา อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ นักฟิสิกส์ชาวเยอรมัน ผู้เสนอทฤษฎีสัมพัทธภาพ กล่าว